ใบ-บุญ จะมาหาเรื่องหมดยังไงอยู่ เอ๊ะ เนาะหมวย
ดูน้องใบ-บุญ
เอ๊ะคนหนึ่งผมมันเคลียร์ยังไงอยู่
<laughs>
เนาะ เอ็งหาเรื่องใบ-บุญ เอ็งอย่า
เล่นเลยน้องใบ-บุญ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมที่รับชมช่อง PlaiMam Channel อยู่ในขณะนี้นะคะ
ลองพากันด้วยไอ้แก้ว
ไปแล้ว แย่งพ่อแล้วนะคะ
จะมากวนอะไรคนจะทำปิดหลุมมันจะตกหลุม บอกคนถมหลุมมันจะไปเคลียร์หลุมทำไมน่ะนะ
ปรับพื้นที่
ใบบุญเองเนี่ยมาหาเรื่องพ่อ เด็กมันเด็กดื้อเป็นอย่างนี้เด็กดื้อ เนี่ยเด็กดื้ออยู่ประมาณนี้เลย มวยทำไมไม่ห้ามลูก ดูดิ เอ๊ะเนาะ มวย เองห้ามลูกเหรอ
ห้ามแล้ว
ทำไมไม่ห้ามลูก
ห้ามแล้ว
ห้ามเลยวะ ฮะห้ามน้อย ดูสิ เอ๊ะ มาเรื่องนี้เนาะ
นอนทับแล้ว
ที่นอนนี่นอนนะ
ไม่ให้ขุดนะคะ ไม่ให้ขุดถม
โอ้ ผมรู้ไหม
เฮ้ย อะไรนี่ บังกล้องอยู่ ถอยถอย ถอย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 
ไม่เหมือนจะเล่นด้วยบ่ ฮะ
ถอยถอย
อะไร อะไรลูกนะอะไร โอ้ยเล่นด้วย
นี่
ใครมาเตะข้างล่างอยู่ ใครมาเตะอะไรอยู่ข้างล่างเนี่ย มามือนะ
ขุดถมอีกพ่อ ดูน้องใบ-บุญ
โอ้ ย ตะมุตะมิเนาะ ดูสิ แล้วนี่ได้พ่อผมให้เสร็จก่อน
เล่นอยู่นี่ เล่นอยู่นี่ ตะเอ๊ะตะเอ๊ะ ลบยากลบยาก ไปแล้วพ่อ ไปแล้วพ่อ
นี่ดูสิ
เฮ้ยบังแต่กล้องแหละเว้ยนี่
อะไรใบบุญฮะมันทำอะไรอย่างขาล้างนี่อยู่ ฮะ เอ๊ะยังมาพูดอะไรพ่ออยู่ คนทำงานอยู่ เล่นมีผมหมดแล้ว อะไรอยู่นี่เยอะ ฮะ เอ๊ะ ดูสิ ดู มากวนแล้วก็ไปไงฮะ อย่ากวนอย่ากวน หยุด เย้ นี่คนเองหาเรื่องดิ
นี่ดูขาน้องไป
นี่ดูสิดูไปเคลียร์ทิ้งสิ ดีหาเรื่องสิ ใบบุญ แหมคนหนึ่งผมมันจะไปเคลียร์ยังไงฮะ มันอะไรอยู่นี่
วิ่งเร็วอะ โอ้ตีโค้งตีโค้ง
เนาะ ใบบุญใบบุญ ใบบุญ ใบบุญ ดูทำดิ ใบบุญ ได้ทีเอาใหญ่เลยนะใบบุญนะ ใบบุญ ใบบุญ ได้ทีเลยไม่ยอมเลยนะลุกอ่ะ เอางวงเลยปิดปากไม่ให้พูดเลย มีการเอางวงปิดปากไม่ให้พูดอีกนะไม่ใช่ธรรมดาลุกขึ้นมา ช่วยมา เดี๋ยวใบบุญหยุดใบบุญ ใบบุญโอ้ เมยยุ่งเมย เมย เมย ดูสิดูใบบุญลูกเองมันทำอะไรเมยเมยเอ๊ะ โอ้เนี่ยเด็กดื้อดิเด็กไม่ฟังชาวบ้านเขาดิหยุด เมยเอ๊ะ ดูสิ หยุด ใบบุญมันล็อกขาไป ใบบุญดูสิ ดูมือดินาดูงวงก็งวงปิดปากไปพูด งวงก็เหม็นไม่เคยแปรงฟัน ดินเต็มเลยวะ ใบบุญไม่จะทำแบบนี้ ใบบุญ โอ้ ลุก ลุกแล้วพ่อลุกแล้ว นี่เด็กเด็กไม่รู้เรื่องเลยนี่เด็กตัวนี้ไม่รู้เรื่องเลยนี่ อะไร ดูดูดูใบบุญอย่าทำแบบนี้ใบบุญทางไม่เอา ใบบุญ เมยเมย ลูกสาวเองมันดื้อ เมย อะไรอีกดูสิ ใบบุญ ไม่ใช่ จักรยานมันจะมาปั่นเอานี่ มันคมอะไร ใบบุญ
สนุกใบบุญนะคะสนุกมากเลย
เอ็งยังมาสะใจอะไรเลย ไม่เจอจักรยานหรอ หยุด ใบบุญ ใบบุญ หยุด จะมาอะไรอยู่วะ
แม่เหมยเรียกลูกแล้ว
เมยเอ้าเมย
แม่เหมยทำอะไรแม่เหมยก็พอแม่เหมยเอาแม่เหมยก็อยากเล่นเหมือนกัน
ดู เมย เมยมาช่วยลูกอ่ะ เมย
วันนี้แล้ว
ดู
โอ้เหมยไล่หมาเหมยไล่หมา เหมยไล่น้องดำไปแล้วนะคะ
ใบบุญ ทำอะไรแบบนี้อยู่
ไม่ให้มายุ่งใกล้เลย
ใบบุญ ก็มาตัวเขาเบาๆเลยดิแล้วมันทับนี่หยุด ดูสิล็อกไว้นะ ดูล็อกไว้ไหน เรียกแล้วเหมยเรียกแล้วเรียกแล้ว ดูนี่ แม่เรียกแล้วไปแล้วครับผม ไปอีก
กลัว แม่ดุอ่ะ
พอแล้ว พอแล้ว ไม่ยกขาไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้ว อย่ามาทับ หยุด ปิดปากไว้ได้
แม่เหมยเรียกแล้วแล้วลูก
นั่ง ดูปิดปากก็ไม่ให้พูด
ห้ามพูด
ทำสักทีใบบุญ ไม่ให้พูดบ่ ไม่ให้พูดเอาไม่พูดแล้ว
แม่เหมยเรียก ร้องเรียกแล้ว วิ่งไปหาแม่แล้ว พ่อหลับแล้ว
เอามือทำอะไรผมลุก
เอาแล้วแม่เหมยเล่นด้วยละ
เมยเอ็งอย่ามาทำเหมือนใบบุญนะมันไม่ใช่เรื่องเลย เอ็งตัวใหญ่
นี่
เมย นี่ขาหลังนี่นึกว่าจะหยุดแล้ว นี่ ดูตูด ตูด เมยเอ็งจะมาทำอะไรเอ็งจะมาเล่นอะไร เมย
ไม่เตะแล้วไม่เตะ
เมยจะทำแล้วเมยจะเตะละเมย ยังเล่นด้วยก็เล่นไปจะมาเตะพอแล้วไอ้ตัวใหญ่ ไม่น่าใบบุญมันได้นี่ใส่จากเจ๊เหมยนี่เลย
การหลัง
โอ้ลูกสาวพ่อ ลูกสาวไม่ลุกบอก เอาเลยคนนี้เอาแม่เหมยเรียกแล้วลุกแล้ว ลุกลุกเร็วๆแม่จะลุกเอาเร็วเร็ว เร็วเอาเร็ว เร็วลุก เหมยจะทำอะไรเหมยฮะไอ้ยังมาทำอะไร
ตัวเตะ ช่วยลูก ช่วยลูกอ่ะ
ช่วยลูกเหรอช่วยลูกเหรอ เอา สนุกป่ะล่ะสนุกป่ะอยากเล่นด้วย ไม่ได้ตัวใหญ่แล้ว อะไรนี่ วันนี้ก็กราบสวัสดี FC ท่านครับฝากกดไลค์กดแชร์คลิปของเราสนุกๆตอนเย็นด้วย เดี๋ยว วันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดติดตามช่องเราด้วยในขณะนี้ ขอให้ FC ท่านมีความสุขมากครับวันนี้ ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับขอให้ ทุกท่านจงมีความสุขความเจริญร่ำรวยครับ สวัสดีครับ เป็นคลิปสนุกๆครับ